คลิปนี้พามาชมรถตู้หน้ายาวเข้าใหม่กันนะคะ ลูกค้าอัปเดตสต็อกรถตู้หน้ายาวนะคะ ว่าเรามีปีไหนกันบ้างนะคะ สเปคภายในเป็นแบบไหนนะคะ ของเราเป็นศูนย์รวมรถมือสองคุณภาพเกรด เอ นะคะ คัดรถปลดระวางมาให้นะคะ ในส่วนของรถตู้นะคะ ลูกค้าเราก็จะมีทั้งหน้าสั้นและก็หน้ายาว มีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาชมนะคะ รถตู้ หน้ายาวนะคะ ที่จอดอยู่ว่าจะมีสเปคไหนกันบ้างนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ ลูกค้ามาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ มาที่คันแรกของเรากันก่อนเลยนะคะ ป้ายทะเบียนอะไรนะคะ ลูกค้ามาดูเลย แปดแปดเจ็ดสี่นะคะคันนี้เลย รถปลดระวางส่วนใหญ่วิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ผ่านการเช็คระยะตามกำหนดของบริษัท เพราะว่าของหน่วยงานก็เราคัดของหน่วยงานที่ใช้งานไม่เยอะนะคะ เป็นของ อ่า กรมสรรพสามิตกระทรวงศึกษาธิการอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า เกียร์ออโต้นะคะ เบาะเดิมโรงงานนะคะ สามแถว เบาะก็จะเล็กๆแบบนี้นะคะ ภายในก็คือใหม่มากค่ะลูกค้า ใครที่ต้องการพื้นที่เยอะๆนะคะ คันนี้ได้เลยค่ะ วางของได้ วางสัมภาระได้เยอะอยู่ใต้เก้าอี้ก็สามารถเก็บของได้นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สภาพ สวยเดิมโรงงานเลยทีเดียวนะคะ สำหรับราคานะคะ ลูกค้าราคาเริ่มต้นอยู่ที่นะคะ เก้าแสนต้นเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็น รถตู้หน้ายาวนะคะ ใครอยากได้แบบสเปคไหนแจ้งได้นะคะ เกียร์ธรรมดาเริ่มต้นที่ เก้าแสนต้น ถ้าเกียร์ออโต้เริ่มต้นที่หนึ่งล้านนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ ปียี่สิบ ปียี่สิบสอง ยี่สิบสาม รถเข้ามาแล้วนะคะ แต่ละคันก็คือสวยนะคะ สีเดิมโรงงาน มีเก็บงานบ้างเล็กๆน้อยๆร่องรอยสะเก็ดหินนะคะ ฟิล์มเดิมค่ะลูกค้านะคะ คันนี้ได้ฟิล์มเดิมค่ะ ได้ล้อแม็กด้วยนะคะ ก็ได้ยางใหม่นะคะ รถทุกคันเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะคะ มาถึง ตรวจเช็คเบื้องเบื้องต้นให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะลูกค้า สามารถทักแชทกันเข้ามาได้นะคะ ราคานะคะ ลูกค้า รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ติดราคาแต่ละคันนะคะ บางคันก็ติดเรียบร้อยแล้ว คันนี้เกียร์ธรรมดา ถ้าเกียร์ธรรมดาเริ่มต้นที่ เก้าแสนกว่านะคะลูกค้า สนใจเป็นคันไหนสามารถนะคะ โทรตรงมาก็ได้ค่ะลูกค้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ ขอรูปรถราคารถเบื้องต้น เช็คเงินดาวยอดผ่อนกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ นี่คันนี้นะคะเป็นปี สองพัน นะคะ สิบเก้า ค่ะ ปี สิบเก้า นะคะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดาเดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงค่ะ ไมล์แท้ทุกคันนะคะ ลูกค้าของเราเริ่มต้นที่ไมล์หลักหมื่นถึงหนึ่งแสนต้นนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าภายในก็คือใหม่ๆสวยๆทุกคันนะคะ ก็จะแต่งมาประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ภายในจะแต่งไม่เหมือนกันแต่ละหน่วยงานนะคะ อย่างคันนี้ก็เบาะประมาณนี้เลย แล้วก็อันนี้เจ้าของดูแลดีนิดนึง ก็หน่วยงานนี้เขาดูแลดีเขาก็ใส่พรมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เรียกได้ว่าสะอาดสะอ้านนะคะ เบาะตึงๆไม่มีรอยขาดนะคะ ลูกค้า คอนโซลกลางก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นคันนี้นะคะ อายุ ยี่สิบ ปีนะคะ เงื่อนไขง่ายๆในการซื้อรถนะคะ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพชาวสวนพนักงานเงินเดือนค้าขายออกได้หมดนะคะ ลูกค้าออนไลน์นะคะ สนใจก็สามารถโทรเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้นะคะ รถทุกคันเราทำคลิปไว้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปไว้เบื้องต้นทุกคันนะคะ ออกได้ทุกจังหวัด เรามีสามสาขานะคะ ลูกค้า สาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีนะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีมีสองสาขาค่ะ สาขาที่น้องเอทำคลิปอยู่ตอนนี้จะเป็นสาขาสนามบินนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อยู่ใกล้กับสนามบินสุราษฎร์กิโลเดียวนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์นะคะ ห่างจากนี้ไป สิบหก กิโล สามารถทักมาได้นะคะ เราดึงรถให้ได้ทุกสาขานะคะ สต็อกรถเดียวกัน โปรโมชั่นเดียวกันนะคะ อยากได้เป็นสเปคไหนก็สามารถทักหาเซลล์เอได้ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าออนไลน์นะคะ จองเพียง สามพัน บาทนะคะ ไม่สะดวกมาเราจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยนะคะ จัดผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถน้องเอบริการส่งให้ถึงบ้านนะคะ ลูกค้า ก็สามารถนะคะ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในคันนี้นะคะ ว่าจะเป็นรถสเปคไหน เกียร์ธรรมดาเหมือนกันค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ นี่คันนี้เบาะใหญ่มากทุกคน ใครตัวยาวๆนี่สูงๆนี่นั่งสบายเลยค่ะ เพราะว่ารองรับแผ่นหลังได้เยอะนะคะ ทำมากว้างเลยนะคะ วี ไอ พี สามแถวนะคะ เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บแถวหลังนะคะ ก็ผ่าให้เรียบร้อยนะคะ เก้าที่นั่งค่ะลูกค้า สนใจคันไหนโทรหาเซลเอได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้ เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เบอร์นี้ add เข้ามาได้เลยนะคะ เช็คราคาเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันได้นะคะเพราะว่าพอดีรถเข้าเยอะน้องเอจำราคาไม่ได้แต่ละคัน เขายังติดสคบไม่เสร็จ ติดป้ายราคายังไม่เสร็จ รถเข้าใหม่เยอะวันนี้ปกติถ้ารถที่มาถึงก็จะติดราคาแบบนี้นะคะ น้องเอก็เลยจำไม่ได้เพราะว่ามันมีเยอะมากค่ะลูกค้ารถมาใหม่เพียบ ไอ้คันที่จอดเก่าๆอ่ะไม่ได้จอดลูกค้า บางคันจองตั้งแต่รถเข้า ล้างเสร็จทำรถเสร็จจัดไฟแนนซ์ไม่ทันได้เอามาจอดปล่อยแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนี่คันนี้ก็มาใหม่อีกแล้วนะคะ สี่หกเจ็ดเจ็ด คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้า เกียร์ออโต้คันนี้จำราคาได้ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพันบาทค่ะ ปี สองพันยี่สิบ สภาพก็คือเดิมๆนะคะ ลูกค้าสามารถมาดึงขอบประตูดูได้นะคะ รถทุกคันนะคะ สามารถดึงขอบประตูดูได้ มีพลิกคว่ำน้ำท่วมไหม เขาดูรถยังไงก็คือเบื้องต้นลูกค้าดูตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยแบบนี้ แสดงว่ารถไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เดิมๆโรงงานถุงยังไม่ได้แกะเลยค่ะ ลูกค้า เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพันบาทค่ะ เบาะจะคุมโทนไปทางสีเทานะคะ ดูครึ้มไปอีกแบบหนึ่ง เบาะสีสวยนะคะ คันนี้ไม่เลอะด้วย สีออกเทาดำนะคะ สามแถวค่ะ คันนี้เบาะสามแถว นี่สภาพเบาะแต่ละคันก็คือแบบนี้เลยลูกค้าเราคัดรถหน่วยงานปลดระวางมาให้นะคะ รถที่วิ่งป้ายเหลืองมาก่อนเราไม่รับนะคะ จะเป็นรถป้ายฟ้าแท้ค่ะ ใครที่จะเอาไปทำทัวร์รับส่งนักเรียนท่องเที่ยวต่างๆ ก็สามารถทักทายขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ของเรามีแบงค์รับจัดป้ายเหลืองนะคะ ลูกค้าที่จะไปทำป้ายเหลืองก็ออกไปถึงก็สามารถดำเนินการได้เลย ไม่ต้องรอหนึ่งปี ไม่ต้องรอผ่อนหมดนะคะ ลูกค้า หัวน็อตทุกตัว หัวน็อตฝาประตูนะคะ ก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ เอกสารที่ใช้นะคะ ลูกค้าขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อ ชาวสวนใช้สำเนาเอกสารสวนโฉนดสปกทบห้าสมุดเกษตรกรเล่มเขียวได้หมดเลย แต่ถ้าเป็นในส่วนของพนักงานเงินเดือนใช้แค่หนังสือรับรองเงินเดือนกับ statement ย้อนหลังนะคะ หกเดือน ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแค่นั้น อาชีพค้าขายนะคะ ลูกค้า ใครมีทะเบียนการค้าเนี่ยทะเบียนการค้าใครไม่มีนะคะ ก็เอาบิลแมคโครหรือว่าบิลซื้อของมาขายก็ได้ค่ะลูกค้า เอกสารง่ายๆ ไม่ยุ่งยากขึ้นอยู่กับอาชีพเลยนะคะ ใครไม่เข้าใจหรือว่าทำอาชีพอะไรอยู่สามารถทักมาปรึกษาน้องเอได้โดยตรงนะคะ โทรเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก รถมีรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้หลังการขาย ออกรถไปแล้วมีช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นะคะ สอง ปี เกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมดนะคะ ยางแตกเรียกได้เลยค่ะ เหมือน หนึ่งเก้าหนึ่ง เลยนะคะ คอยวิ่งช่วยเหลือลูกค้าทั่วประเทศนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่นะคะ ห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา ถ้าออโต้ก็แล้วแต่คันนะคะ ขึ้นอยู่กับยอดขายด้วย สนใจก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เซลล์เอ เสรีไทยรถสวยค่ะ